บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่5เดือนกุมภาพันธ์ ในหัวข้อเรื่อง ไม่ใช่เพื่อความสุขสบายของเรา และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมโรมบทที่5ข้อที่1ถึงข้อ11นะครับ พระธรรมโรมบทที่5ข้อที่1ถึงข้อ11ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นคนชอบธรรมเพราะความเชื่อแล้ว เราจึงมีสันติสุขในพระเจ้าทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา โดยทางพระองค์เราจึงได้เข้าในร่มพระคุณที่เรายืนอยู่ และเราชื่นชมยินดีในความไว้วางใจว่า จะได้มีส่วนในพระสิริของพระเจ้า ยิ่งกว่านั้น เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากของเราด้วยเพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความอดทน และความอดทน ทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เราเห็นเช่นนั้น ทำให้เกิดมีความหวังใจ และความหวังใจไม่ได้ทำให้เกิดความเสียใจเพราะผิดหวัง เพราะเหตุว่า ความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเราโดยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว ขณะเมื่อเรายังขาดกำลัง พระคริสต์ก็ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อช่วยคนบาปในเวลาที่เหมาะสม ไม่ใครจะมีใครตายเพื่อคนตรง แต่บางทีจะมีคนอาจตายเพื่อคนดีก็ได้ แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราทั้งหลาย คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเรา เพราะเหตุนั้นเมื่อเราเป็นคนชอบธรรมแล้วโดยพระโลหิตของพระองค์ ยิ่งกว่านั้น เราจะพ้นจากพระอาชญาของพระเจ้าโดยพระองค์ เพราะว่า ถ้าขณะที่เรายังเป็นศัตรูต่อพระเจ้า เราได้กลับคืนดีกับพระองค์ โดยที่พระบุตรของพระองค์สิ้นพระชนม์ ยิ่งกว่านั้นอีก เมื่อเรากลับคืนดีแล้ว เราก็จะรอดโดยพระชนชีพของพระองค์แน่ ไม่ใช่เพียงเท่านั้น เราทั้งหลายยังชื่นชมยินดีในพระเจ้าโดยทางพระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ผู้ทรงเป็นเหตุให้เราได้กลับคืนดีกับพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ แดนกำลังขี่จักรยานยนต์อยู่ในตอนที่รถคันหนึ่งขับเบี่ยงเข้ามาในเลนแล้วก็ดันเขาออกไปหารถที่วิ่งสวนมา2 สัปดาห์ต่อมานะครับเขาก็ได้ฟื้นขึ้นในศูนย์อุบัติเหตุด้วยสภาพที่ยับเยิน ที่เลวร้ายที่สุดก็คือเขาบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังซึ่งก็ทำให้เขาเป็นอัมพาต แดนได้อธิษฐานขอการรักษาแต่มันก็ไม่เกิดขึ้น กระนั้นเขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงสอนเขาด้วยพระเมตตาว่า วัตถุประสงค์ของชีวิตนี้คือเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงให้เป็นเหมือนพระคริสต์ น่าเสียดายที่มันไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างเพียบพร้อมและสวยหรู แต่เกิดขึ้นเมื่อชีวิตลำบากแสนเข็ญ เมื่อเราถูกบีบให้พึ่งพาพระเจ้าผ่านการอธิษฐานเพียงเพื่อให้ผ่านไปในแต่ละวัน คุณผู้ฟังครับ อัครทูตเปาโลได้อธิบายถึงข้อดี2ประการของการยืนหยัดอยู่ข้างพระเจ้านั่นคือความอดทน และการชื่นชมยินดีในความทุกข์ยาก นะครับทั้งสองข้อนี้ไม่ได้บอกให้อดทนต่อความทุกข์ยากด้วยการยอมอดกลั้น หรือว่าค้นพบความสุขในความเจ็บปวด แต่เป็นการเชิญชวนให้ไว้วางใจพระเจ้าอย่างไม่หวั่นไหว ความทุกข์ยากที่มีพระคริสต์ทำให้เกิดความอดทน และความอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้และการที่เราเห็นเช่นนั้นทำให้เกิดมีความหวังใจ นะครับทั้งหมดนี้มาจากความเชื่อว่าพระบิดาจะไม่ทรงทอดทิ้งเรา แต่จะทรงดำเนินไปกับเราผ่านเปลวไฟไปสู่อนาคต คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงมาพบเราในความทุกข์ยากแล้วก็ช่วยเราได้เติบโตในพระองค์แทนที่จะมองว่าความทุกข์ยากคือการที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เพราะฉะนั้นขอให้เรามองเป็นวิธีที่ทรงใช้เพื่อขัดเกลาและก็สร้างเรา เมื่อเราได้สัมผัสความรักของพระองค์ที่หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา คุณผู้ฟังครับ ขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า คุณจำเป็นต้องเปลี่ยนสิ่งใดในจิตใจ และความคิด เพื่อจะรับมือกับความทุกข์ยากด้วยกำลังจากพระเยซู และ วิธีปฏิบัติหนึ่งข้อที่คุณจะอดทนและก็ชื่นชมยินดีกับปัญหาในสัปดาห์นี้คืออะไร และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเยซูเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ค้นพบความหวังและความชื่นชมยินดีในพระองค์ ขณะที่พระองค์ทรงจัดเตรียมสิ่งที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจำเป็นต้องมี ในการอดทนต่อชีวิตในวันนี้และอนาคตวันข้างหน้า ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขออธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึง ภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมได้ผ่านหมายเลขโทรศัพท์นะครับ02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานจิโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เมื่อชีวิตต้องเดินผ่านช่วงเวลาบอบช้ำพบเรื่องราวและความผิดหวังซ้ำเติมทิ่มแทงใจ เคยคุกเข่าลงและอ้อนวอนให้วันโหดร้ายนั้นหายไป จะมีทางไหนที่ไม่ต้องเดินผ่าน แต่วันนี้จึงรู้และเข้าใจเรื่องเหล่านั้น ที่จริงมันช่วยเปลี่ยนชีวิตให้โตและก้าวไป เวลาที่เราต้องพบเจอเรื่องราวที่คอยทำร้ายใจแค่จดจำไว้ย้ำในใจเสมอดังก้อนหินต้องเจอของแหลมคมช่วยกระเทาะให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบที่เราได้เจอซ่อนไว้ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมายสลักหัวใจของเราให้งดงาม หากวันนี้ในใจสับสนเพราะความผิดหวัง เพราะว่าสายตาเรามองเห็นเส้นทางไม่ได้ไกล ในวันที่เดินข้ามพ้นมาวันนั้นแล้วเราจะเข้าใจพระองค์นำไป ไม่เคยอยู่ห่างเลย ดังก้อนหินต้องเจอของแหลมคมช่วยกระเทาะให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบ ที่เราได้เจอซ่อนไว้ ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมายสลักหัวใจของเราให้งดงาม ดังก้อนหินต้องเจอของแหลมคมช่วยกระเทาะให้มันสวยงดงามทุกสิ่งที่พบ ที่เราได้เจอซ่อนไว้ ด้วยความหมายความปวดร้าวน้ำตาก็เช่นกันพระเจ้าทำให้เกิดผลมากมายสลักหัวใจของเราให้งดงาม